ก็กราบสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมสมขุนคนหน้าหมีเช่นเคยครับเรามาอยู่กับเกมออฟกิเลนออฟกิเลนนะบอกไปก่อนวันนี้ไม่ได้มาหวังเข้า free spin หรือแต่อย่างใดเราหวังแค่ว่าให้มันมีกำไรให้เราได้ถอนก็พอนะพูดไว้ก่อนนะอืมมาแรกก็โบบะโบบะงี้สิโอ้โหโอ้มีแต่เต็มหน้าอย่างงี้หนีไปนอนดีกว่ามั้งนี่มีแต่เต็มหน้าอย่างงี้ชื่นใจนะเจออย่างงี้ชื่นใจเลยหลับสบายอ่ะฝันถึงพระอินทร์เลยทีเนี้ยอืมเริ่มแล้วกลิ่นเริ่มมานะคุณผู้ชมนะกลิ่นนะหอมฉุยเลยนะอืมเราใจพอไงเราใจพอเห็นไหมใส่เต็มที่อะผมอะผมบอกเลยอืมผู้ทำปากจูเนี่ยเนี่ยเต็มจี้นะจะรั่วเลยใช่ไหมคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังอือหือนิ่งจัดขอบตาผมขาวขนาดนี้ทำไมถึงไม่ให้ผมสักทีเนี่ยฮะตัวผมแค่ดำแต่ขอบตาผมขาวเฉยๆเชื่อมสิบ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 มันให้ไม่ได้หรือยังไงกิเลนลูกพ่อโอ้โหเดี๋ยวเข้าไปถลกหนังออกมาทำต้มแซ่บกินเลยนี่อ่ะโอ้โหลำบากเกินไปเปล่าไอ้หนูบึ้มเออสวยอยู่สวยอยู่มาอย่างเงี้ยบึ้มอุ้ยมาทีครึ่งหน้าอย่างเงี้ยค่อยดีใจหน่อยอีกทีอีกทีหรือได้ตังค์เว้ยกระสอบตังค์เรียกกระสอบตังค์นะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะหาว่าผมพูดมากนะใช่ผมพูดมากอีกทีโอ้ขออีกบึ้มบึ้มโอ้โหเกินไปเปล่าโอ้โหสิบช็อตนี้สวยจัดวายสามตัวงี้เอ้ยอ้าวกำลังจะถอนหายใจเอ็กพูดโอ้โหมันเต็มเต็มหน้าอย่างงี้นี่เองแม่งไม่เข้าให้เฉยเลยงงเลยว่ะสิบอุ้ยเห็นไหมเนี่ยเต็มหน้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยวายเชื่อมดิผมแม่งไม่มีวายมีวายวะโอ้อะไรวะไม่ได้ตั้งใจเลยเดี๋ยวเข้าไปจับวางเอาเองได้ไหมเนี่ยฮะกิเลนลูกพ่อผมนานๆเนี่ยผมรู้เลยแม่งให้แน่นอนผมบอกเลยนะไม่ได้โกหกนะเนี่ยดูขอบตาผมนี่เออเมื่อกี้นี่แม่งไม่ให้ว่ะเพื่อนแสดงว่าผมโกหกเดี๋ยวพูดไปขอบตาผมสีขาวนะแต่ถ้าคุณมองเป็นสีดำแสดงว่าคุณต้องไปนอนแล้วเข้าใจ บึ้ม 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 ผมอยากได้เรือสักเต็มหน้าดูนี่มันจะแพงแค่ไหนกันเชียววะ น่าจะบึ้มบั่มซิกซิกซิกแซกอยู่หน่อยแหละ น่าจะฟุตฟิตโฟไฟอ่ะ สิบ โอ้ยวายสามตัวงี้หอมหอมหน่อย หอมหอมหน่อยเพื่อนเอ้ย โอ้โห เจอช็อตนี้พันสองไปดิ หนีไปนอนได้นะบอกก่อนช็อตอย่างเงี้ยโอ้โหปล่อยเล่นทั้งวันยังได้เลย ผมฉุยนะ ถอนหายใจโล่งแล้วได้ค่าเหล้าแล้วเนี่ยวันนี้เห็นไหมเนี่ย เอ้เจ เจเออวายมาสวย โอ้โหหอมจัด เอาไม่ต่อเหรอเพื่อน <laughs> เหม็นเลยทีนี้พอไม่ให้แล้วเหม็นเลยนะบอกก่อน เจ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  เจเจเจ เจ เจช่องแรกเจช่องแรกเออเจช่องแรก เจช่องแรก ง่ายไม่ได้หรือยังไงเกลือเจช่องแรกอ่ะ โอ้โหขาช่องเดียว งั้นเต็มหน้าไปแล้วจอแตกเลยอ่ะผมบอกเลยตารางสล็อตอ่ะ ไม่มีให้ที่ให้แตกแค่นั้นแหละ เจ อุ้ยวายสวยเอ้าไม่เชื่อมเคไปนู่นโอ้ยลืมไม่มีว่ะ โอ้ดูลายไม่แตกแขนงอีกแล้วอะไรอ่ะ แม่งได้เคเมื่อกี้นะผมบอกเลยกระดานแตกอ่ะ แค่นั้นแหละจอก็แตกเหมือนกัน แตกเยอะเกินขนาดนี้กระดานเริ่มร้าวอ่ะม้านินมังกรยังบอกพอกรพอกรอย่างเงี้ยโอ้โหเกินไปเปล่า นะ ซ้ำอีก อืม ใจถึงพึ่งเสือนะเอ้า ตัวนึงสิโอ้โหแม่งช่องเดียวกูจะลุ้นอะไรวะเนี่ย ลืมไปวันนี้เราไม่ได้มาหวังนะเราไม่ได้มาหวัง free spin หรือ free game ใดๆทั้งสิ้น เราหวังแค่ได้กำไรและถอนไปกินเหล้าเข้าใจไปรุ่น สุรามีระยะต้องกินเป็นเวลาเข้าใจ เข้าใจตรงกันบึ้ม ถุงเงินนะแม่งวายแม่งล่วงมาพอดีนะผมบอกเลย งามจัดอะช็อตเนี้ย บึ้มโอ้วายสามตัวงามหน่อๆสองตัวหน่อๆตัวหนึ่งมีไหม อ่าถุงเงินร่วงลงมาหน่อยสิลูกพ่อบึ้ม ไอ้กิเลมันมีวายเอ้ยมีตัวคูณนะ ผมว่าน่าจะได้แพงกว่านี้นะผมบอกเลยผมน่าจะ แตกเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ขี้โม้นะถ้าผมขี้โม้นี่คุณดูขอบตาผมถ้าคุณเห็นเป็นสีดำอ่ะแสดงว่าคุณเลเวลไม่ถึงถ้าคุณเห็นเป็นสีขาวอ่ะเลเวลคุณสูงเกินไปละคุณต้องควรไปนอนพักผ่อนเข้าใจ มอแดะ วาย ภาวนาให้เป็นวายไม่ได้สักทีเลยกูเนี่ย เอ้ ขออีก มันไม่มาล่ะเพื่อนเอ้ยเกลือ ไหลอย่างเงี้ยต้องไหลแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนไหลสิ กั้นหายใจไปก่อนเพื่อนกั้นหายใจ ลุ้น อย่างเงี้ยปอดฉีกหมดอะผมบอกเลย อันทีปอดฉีกอะนอนโลกันไปข้างหนึ่งอะกิเลนอะ ม้ายูนิคอร์นหรือเปล่าวะ อืม ผมว่าใช่ม้ายูนิคอร์นอย่าไปเรียกมันกิเลนนะ มันคือยูนิคอร์นยูนิคอร์นประเทศไทยอ่ะ ใช่ใช่ไหม หมุนนานๆเนี่ยให้แน่นอนผมบอกเลย ก็วันนี้นะครับผมสมขุนคนหน้าหมีขอกราบลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับผม